นิดเดียว
เร็วเอิบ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 โอเค ทีมผู้หญิงนำ1-0เร็วเอิบโอเค ทีมผู้ชายตามมา1-1
เอาเลยเดินเลยเดิน
นิ่งๆเอาไว้นิ่งๆเอาไว้นิ่งๆเอาไว้ไม่ต้องขำนิ่งๆเอาไว้ อ้าวน้องตีโดนแล้วมีคนโดนแล้วหนึ่งคน เก๊กระโดดกระโดด โอเคมีคนมุดไปแล้วเร็วเด็กๆมุดไปเร็วอ้าวโดนแล้วพัตเตอร์ออกมาอ้าวโดนแล้วเมดี้ออกมา ล็อกเชือกดีๆเด็กๆล็อกเชือกดีๆล็อก
เดี๋ยวพ่อไปแรก
เฮ้ยพี่กระตุก ไป1 2 3 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 1 1 0โอเค9 8 7เท้าแมว
ยังวาดรูปอะไรวะ การรูปเท้าแมว
4 3 2 1 0โอเคเด็กๆลูกสุดท้ายเสร็จแล้วมาดูกันว่าลูกสุดท้ายกลายเป็นลูกอะไร แล้วทำไมมันถึงกลายเป็นตีนแมวได้ทำไมมันถึงกลายเป็นตีนแมวได้
นั่นอะ
ขอไปด้วยแม่ขอไปด้วย
อยู่ที่หอมลูก
ออกมาเลย
นี่ไอ้เจอสมบัติแล้วล่ะ
ยังเหลืออีกอันนึงใช่ไหมหอมครบสามยังหอม ยังอีกอันนึง
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เอาไปไปไป
ไหนไหน
นี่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  มีไหม ไม่มีไปหา ยัง
เหลืออีก
ไม่บางกล่องมันจะไม่มี ไม่ใช่
โอ๊ย
ตรงไหนหาให้เจอ หาให้เจอ
นั่งไว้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 
โอ้
เก่งมาก
เก่ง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 
มาเก่งแล้ว
เก่งมากนั่งเลยยาวๆไม่ต้องลุกนะ
เห็นไหม เห็นไหม
สุดยอด จริงไหม
ขอบคุณค่ะ เปลี่ยนไม่ได้นะ
ได้อะไรกัน
ตัวอะไร
ได้อะไรกันเด็กๆไหนชอบไหม ชอบตัวนั้นหรือชอบตัวนี้แต่ถ้าใครทำไม้ตกหรือรับไม้ไม่ได้คนนั้นจะโดนคัดออกไปเรื่อยๆเหลือคนสุดท้ายหนึ่งเปลี่ยนโอเค เก่งแล้วไอ้คุณมาเหลือสองคนสุดท้ายมาถอยหลังคนละหนึ่งก้าวโอเควิ่งฝั่งไหนน้องเขาแก้มหอมแก้มหอมเขาหอมเมืองคนนี้วิ่งฝั่งนี้โอเคมา3 2 1 เปลี่ยน
โอ้โห อ้าวอ้าว อ้าวเดี๋ยวแป๊บนึงแม่ไปขอใหม่ให้
โอเคมาวิ่งฝั่งไหนดูเพื่อนก่อน
ดูหอมก่อน
นี่ครับวิ่งฝั่งนี้นะโอเค3 2 1เปลี่ยน
ฝนจะมาแล้วลูกอ้าว
โอเคมาถอยหลังคนละ2ก้าวอยู่ โอเควิ่งฝั่งไหน โอเค3 2 1เปลี่ยน
ไม่ได้ลูกฝุ่นมันวิ่ง
โอเคอ้าวโอเคได้คนชนะแล้วน้องของขวัญ
แก้มบ๊ายบายหน่อย หอมบ๊ายบายหน่อย เอา
ไปจะทันแล้ว
แก้มเร็วเร็วแก้มตีหอม
เร็ว
ไม่ทัน
วิ่งมาเร็วไปทันแล้วไปเร็ว
หอมเร็วหอมเร็ว
ไปเร็วเอาไปมาเร็วไปเร็วไปเร็ว
จะทันแล้วจะทันแล้ว
ไปเร็วไปเร็วจะทันแล้วไปเอาทันไปเอาทันไปทันเร็ว
โอ้ยหอม
โอเค ทีมนู้นชนะโอเคโดดเลยนั่งนอนเลยนอนเลยโอเคโอเค เดี๋ยวรอพี่ก่อน พี่เดินมาก่อนลูกเดี๋ยวมาหาสองหนึ่งโอเคเห็นยัง เอาไปคนนู้นไหลลงมาแล้วเราจะเห็นแล้ว
แก้ม
มีคนถอดตัวแล้วหรือว่ามันไม่ได้อยู่ข้างบน แต่มันอยู่ข้างล่าง
หอมไอติมรสอะไรอร่อยไหมลูก นี่ไงเครื่องปั่น